เขาคือสายซิ่งไง
มันสายซิ่งก็จริงอะ
สายซิ่งที่ขับรถ เก่ง
คนเขาเป็นห่วงเยอะ
เป็นยังไงบ้าง นั่งเครื่องบินมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วรอเหนื่อย
รอนานเหรอ ตอน 11:20 น.กำลังตื่น อันนี้คือ
รอร่วม2 ชั่วโมงอะว่าง่ายเลย
รวบ2 ชั่วโมงแม่บอกไงออกมาข้างนอกก็ยังเจอแม่อยู่ไปพร้อมหรือยังไปรับปะ มันก็จะเที่ยงแล้วไง
ไอ้นั่นน่ะแม่มันลงมาตั้งนานแล้ว
ใคร <laughs> ก็เขาลงมาตั้งนานแล้วไงก็ต้องรอต้องดูเช็คสถานที่ว่าขอนแก่นสนามบินเป็นยังไง
เดินนะสนามบินนะชั้นแรกชั้นสองชั้นแรกชั้นสองเลย4-5 เที่ยว
ก็แม่บอกว่า
จนกระทั่งบอกรถมาแล้วเนี่ย ไปรอข้างนอกยังลืมกระเป๋าเลย
ก็ลืมกระเป๋าแล้วก็ไปยุ่งตุ้งตั้งกันอยู่ตามภาษาสองคนแก่
อะไร
โอ้ขอบคุณเราตุกๆครับ สวัสดี
เฮ้ยบางทีอย่าเอาไลค์ไปเยอะไปได้อะไร เห็นใจแฟนเพลงบ้าง
เรียกได้มันนอกมากเลยแฟนเพลง
อ้าวสมัยก่อน50-60 ปีก่อนที่เขาไม่เรียกแฟนเพลง
เขาไม่ได้แฟนเพลงเลยเขาเรียกแฟนคลับ
โอ้ยไอ้ขับจนขับ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้เหรอ ก็วันนี้พบกันนะครับเข้าค่ายลูกเสือในตอนตีนตอนเย็นนี้นะครับผมกับผมไปไปริโอลุงธนดลออฟสเตทฟัสแล้ว ใครไปคนหนึ่งโจเหรอ เนี่ยทำไม่ได้
มันนี่ ขยันไล่เกิน
คนแก่นั่งแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องนั่งเบาะสูงๆได้เท่านั้น
ทรมาน
ทรมาน
ปลายหน้าเหมือนพ่อมาก เหมือนเลย ที่จริงสันจมูกน่าจะได้พ่อนะแต่ไม่ได้พ่อได้แม่
เดี๋ยวไปศัลยกรรมไง
เดี๋ยวไปศัลยกรรม คุณเชษชัยเขาจะออกเงินให้ผมไปศัลยกรรมเอง ใช่ไหม
เดี๋ยวจะส่งไปเกาหลีเลย
โอ้ส่งไปเกาหลีไปศัลยกรรมเหรอ ไม่ทันมุก ทำเลย ตาไปเหมือนป้าเลยตาตีบไงครับใช่ไหม
เฮ้ยผ่ามาแล้วนะ
เสริมตาแล้วเหรอ
ตัดมาแล้วนะ
เนี่ย
ถ้าไม่เอาปิดไปแล้ว
ถ้าตาปลายเป็นเหมือนป้าตาก็จะปิด ไปลืมตาไม่ได้ทีนี้หนังตาเยอะเกินไป
น้องคะอย่าลืมข้าวหนึ่งโถให้นะคะ
ป้าน่ารักปลายก็น่ารัก มากับยายเบนด้วยครับ แม่กลับบ้านกันทะลัก เหลือน้องต้าน้องต้าไม่รู้หายไปไหนตั้งแต่ ตั้งนานแล้ว ไลฟ์เล่น
ไอ้ต้ามาตั้งเมื่อไหร่เมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อวาน เอากินข้าวหรือเรา
ข้าวที่ไหนก็ไม่มีมา
เอามาแล้วไงเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับทุกคน ไอ้พวกกฎหมายฝันดีราตรีสวัสดิ์ วันนี้เจอกันเข้าค่ายลูกเสือแชมปิ้ง ได้ข่าวว่าบัตรหน้างานก็เหลือเพียบเลยนะครับ เจอกันบ๊ายบาย